สวัสดีครับ วันนี้พบกับเกม One Piece Treasure คู่กับผมครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะมารีวิวตัวละครทุกตัวละครเลยนะทั้ง 11 ตัวที่สามารถแลกซื้อได้จากร้านของ Treasure Map เพื่อจะได้ผู้เล่นที่พอจะมีทีมที่แข็งแกร่งแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะซื้อตัวไหนดี ผมจะมารีวิวให้รับฟังกันนะครับว่า ตัวไหนดีตัวไหนไม่ดี ควรจะซื้อก่อนหรือควรจะเก็บไว้ก่อน โอเค เริ่มจากตัวแรกเลยโซโล and ซันจิครับ ตัวละครนี้เป็นตัวละคร tag team ตัวเดียวเลยนะ ที่อยู่ในร้านของ Treasure Map ซึ่งตัวละคร tag team เนี่ยจะมีความสามารถในการสวิตช์ตัวหรือการสับเปลี่ยนตัวด้วยนะ ซึ่งพอเริ่มต้นเกมมาจะเป็นโซโลหรือซันจิ และเราสามารถกดสลับตัวโดยการกดลากลงที่ตัวละครสามารถสลับตัวเป็นซันจิหรือโซโลก็ได้ แต่เมื่อใช้ท่าไม้ตายจะเป็นการที่เรียก 2 ตัวออกมาพร้อมกันเลยนะครับ โอเค มาเริ่มดู skill กันก่อน skill กัปตันครับ คือเพิ่มพลังโจมตีของสายสีเขียวกับสายสีเหลืองนะ 3.75 เท่า เยอะนะ 3.75 เท่า ก็แล้วก็ทำให้พวกเอฟเฟกของสล็อตเป็นสล็อตสีเขียวกับเหลืองเป็นสล็อตที่ดีนั่นเอง ส่วน skill โจมตีครับ skill โจมตีคือจะโจมตีโดยที่จะใช้ damage 30 เท่าจากการโจมตีปกติ ใส่ศัตรู 1 ตัวเท่านั้นนะ แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีของสายสีเขียวกับสีเหลืองครับ 2.2 เท่าเป็นเวลา 1 turn แล้วก็จะสับเปลี่ยนตัวให้โซโลกับซันจิครับ ออกมาเป็นร่าง tag team 1 turn นั่นเอง ถือว่าเป็นตัวละคร tag team ที่ค่อนข้างจะเล่นยากอยู่นะถ้าสำหรับผู้เล่นใหม่ ผมว่าถ้าผมพูดไปอย่างเงี้ย บางทีผู้เล่นใหม่ก็อาจจะงงเหมือนกันพี่อะไรคือการสลับตัวอะไรคือการสวิตช์ตัว ผมว่าต้องลองเองครับพวกตัวละคร tag team เนี่ยมันจะต่างจากตัวละครปกติเยอะเลยนะ โอเค ตัวต่อไปครับTreasure Map ตัวต่อไปก็คือมีฮอกครับ ตาเหี่ยวมีฮอกเลยที่ผมแนะนำมีฮอกตัวนี้เป็นผู้นำของสาย slasher นะครับ หรือนักดาบที่ดีมากๆเลย skill กัปตันครับ skill กัปตันคือเพิ่มพลังโจมตี skill เอ้ยเพิ่มพลังโจมตีของสายนักดาบจะพูดเป็นเกมบลีแล้วของสายนักดาบ 2.5 เท่าครับ แล้วก็เพิ่มเลือดอีก 1.3 เท่าครับ แล้วเมื่อมีฮอกใช้ท่าไม้ตายต้องเป็นมีฮอกร่างนี้นะ เมื่อมีฮอกร่างนี้ใช้ท่าไม้ตายครับ จะเพิ่มพลังโจมตีไปอีก 1.4 เท่าครับ ซึ่งหมายความว่าถ้ามีฮอกใช้ท่าไม้ตายปุ๊บ จะเพิ่มพลังโจมตีไปทั้งหมดเป็น 3.9 เท่าเลยนะครับ แล้วก็ส่วน skill โจมตีครับ โจมตีด้วย damage 100 เท่าของพลังโจมตีทั้งหมดถือว่าแรงนะ แล้วก็จะ Buff พลังโจมตีให้กับสายนักดาบครับ พลังของการ chain combo นั่นเอง เวลาเรากด perfect อะไรเงี้ย ถ้าเรากด combo ไม่แตกก็จะ chain พลังใกล้ จะเพิ่มพลังโจมตีในการ chain combo ไปอีก 2.75 เท่านะ เป็นเวลา 1 turn ถือว่าดีนะ โจมตีแรงแถมเพิ่มพลังโจมตีให้กับสายนักดาบได้แรงและ รุนแรงมากๆเลย เกือบคิดคำพูดไม่ออกแล้ว <laughs> ก็มีฮอกล่างนะครับ ใครที่เล่นสายนักดาบอยู่ก็ควรจะเอาตัวมานะ หรือผู้เล่นใหม่ก็ได้ เพราะผู้เล่นใหม่ส่วนมากอะได้ตัวละครที่เป็นสายนักดาบเยอะมากๆเลย ผมมั่นใจเลย ตัวต่อไปครับคือ S หมัดอาคีครับ S ล่างที่สามารถแลกได้กับ Treasure Map ซึ่งล่างเนี้ยผม ไม่แนะนำให้แลกเป็นตัวแรกเลยนะ ผมแนะนำให้แบบแลกให้ครบทุกตัวแล้ว แล้วค่อยมาจัดมัน เพราะมันใช้ skill ค่อนข้างยาก แล้วก็ผมไม่ค่อยได้ใช้มันด้วยหรอกเพราะมันใช้ยาก skill กัปตันครับ คือเพิ่มพลังโจมตีของสายสีแดง สีฟ้า สีเหลือง เพิ่ม อ๋อมันหรือว่าเพิ่มพลังโจมตีของสายสีแดง สีฟ้า สีเหลืองครับ ประมาณ 3.44 เท่า ซึ่งมันเขียนว่าประมาณ 3.44 เท่า ซึ่งหมายความว่ามันไม่แน่นอนนะ ค่าพลังของมันจะขึ้นขึ้นลงลง ซึ่งหมายความว่ามันก็เป็นตัวละครที่แปลกมากๆเลยนะ เพราะ การเพิ่มพลังโจมตีแบบไม่แน่นอนอย่างเงี้ยมันจะยุ่งยากเวลาเราสู้ ซึ่งหมายความว่า skill กัปตันมันค่อนข้างจะห่วยแตกนะ แต่เมื่อสล็อตของลูกทีมเป็นสีแดง จะเพิ่มพลังโจมตีตายตัวเลย 2.75 เท่า ซึ่งหมายความว่าต้องเป็นสล็อตสีแดงเท่านั้นนะ ถึงจะเพิ่มพลังโจมตีแบบตายตัวเลย 2.75 เท่า ซึ่ง skill กัปตันค่อนข้างแปลกมากๆ แถมใช้ยากด้วย ส่วน skill โจมตีครับคือสับเปลี่ยนสล็อตทั้งทีมเลยเป็นสีแดง ซึ่งจะ combo กับ skill กัปตันของตัวมันเอง แต่ก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่ เพราะตัวละครอื่นๆ ก็มี skill อย่างนี้ แต่ก็ยังดีกับมัน ซึ่งมันจะสับเปลี่ยน skill เอ้ยสล็อตทุกสล็อตครับเป็นสีแดง แล้วก็ เมื่อกัปตันครับ เมื่อกัปตันของทีมเราเป็นสาย free spirit ก็จะทำให้เอฟเฟกของสล็อตรุนแรงยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งก็ไม่ค่อยจะ มีประโยชน์สักเท่าไหร่ผมว่านะไอ S ล่างเนี้ยก็มีมันก็ มีประโยชน์ในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ถึงจะดีมาก ต่อไปครับก็คือ Big Mom นั่นเอง ซึ่ง Big Mom ตัวเนี้ยดีมากๆเลยนะ ทั้ง skill โจมตีทั้ง skill กัปตัน แต่ skill กัปตันเนี่ยใช้ยากครับใช้ยาก ในแบบ จัดทีมยากอะ่ะ ก็เริ่มจาก skill กัปตันกันก่อน skill กัปตันครับคือ จะเพิ่มพลังโจมตี 2 เท่าครับ เพิ่มแค่ 2 เท่านะ ถือว่าเพิ่มน้อย แต่จะเพิ่มต่อเมื่อทีมของคุณจัดทุกคลาสลงในทีม ซึ่งหมายความว่าทีมของ Big Mom Big Mom เป็นกัปตันต้องมีลูกน้องอีก 4 คนเป็นทุกคลาสเลยนะ นักดาบ นักปืน นักกล้าม นักอะไรเงี้ย ต้องมีทุกคลาสอยู่ในทีม ซึ่งมันยากมากๆ ในการจัดทีมจัดให้มีทุกคลาสเนี่ย ผมว่าจัดยากนะ แต่ถ้าเราจัดได้จะส่งผลเอฟเฟกต์เยอะเลยนะ คือ จะเพิ่มพลังโจมตีไม้ตายของทุกตัวเพิ่มขึ้นอีก 3 เท่าสมมุติตาเหี่ยวโจมตี100เท่าไปแล้ว ถ้าบิ๊กมัมเป็นกัปตันจะเพิ่มจาก100เท่าเป็น300เท่าเลยนะครับ ถือว่าดีนะส่งผลกับท่าไม้ตายของลูกน้อง แล้วเมื่อจบ turn ทุกๆ turn จะลดเลือดของฝั่งศัตรูครับ 10%โคตรดีเลยนะเลือดลดเลือดของฝั่งศัตรูเนี่ย 10%แต่ก็จัดทีมยากอยู่ดี แล้วก็จะ heal ครับ heal ให้กับทีมเราโดยใช้ค่าของ RCV ครับคูณ 2 เข้าไปในการ heal เมื่อจบ turn หนึ่งรอบถือว่าดีนะ เพิ่มพลังโจมตี damage เหมือนฟ้าผ่าใส่ศัตรูแล้วก็ heal ให้กับทีมด้วยแต่ทีมค่อนข้างจัดยากมากๆ แต่ส่วนมากเขาจะใช้กันที่ให้มันเป็นลูกเรือครับ เพราะ skill ลูกเรือของมันหรือ skill โจมตีของมันเนี่ยดีมากๆเลยคือ ล้าง buff ทุกอย่างเลยนะ แต่ต้องเป็น buff ที่ดีนะ ก็แปลกเหมือนกันล้าง buff ที่ดีออก แต่ไม่ต้องห่วงครับ เมื่อมันล้าง buff ที่ดีออกปุ๊บ จะเปลี่ยนสล็อตทั้งทีมเลยครับ เป็นสล็อต G ซึ่งสล็อต G เนี่ยเป็นสล็อตกลางนะ ไม่ได้ดีหรือไม่ได้แย่เลยเป็นสล็อตกลางๆ แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีของสล็อตไปอีกประมาณ มันไม่ได้เขียนบอกนะอ๋อ boost ไปอีก 3 เท่าครับ boost พลังของสล็อตไปอีก 3 เท่า แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนู่นนี่นั่นอีก เยอะแยะมากๆเลย สรุปคือ ล้าง buff เปลี่ยนสล็อตแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้อย่างมหาศาลเลยครับ ถือว่า skill ลูกเรือมันเนี่ยหรือ skill โจมตีมันเนี่ยดีมากๆ แต่ผมก็ยังไม่แนะนำนะสำหรับคนที่จะแลกมันมาตัวแรก เพราะถ้าคุณแลกมันมาตัวแรก แล้วคุณยังไม่มีทีมที่ดีหรือกัปตันที่ดีอ่ะ ไอ้เจ้านี่อาจจะไร้ประโยชน์ก็ได้ เพราะทีมมันที่มันเป็น skill กัปตันอ่ะมันใช้ยากแต่ skill ลูกเรือมันใช้ได้ดีมากๆ ถ้าคุณมีทีมที่ดีแล้วก็แนะนำเลยนะบิ๊กมัมครับ ตัวต่อไปตัวซาโบครับซาโบสายซาริโบซาโบซาริโบ <laughs> ตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่เหมาะสมแก่ทีมของสายซาริโบหรือสายที่เป็นเขาเรียกว่าไงเป็นรูปกระดาษจดนั่นเอง ซึ่งต้องเป็นทีมนี้เท่านั้นเลยนะ ถ้าทีมอื่นใช้ไม่ได้ครับ ซึ่ง skill กัปตันครับคือ boost พลังของสายซาริโบ 2.2 เท่าเพิ่มเลือดและ RCV 1.2 เท่า แล้วเมื่อ แล้วก็ boost การ chain combo ครับ อีก 1.5 เท่าถือว่าดีนะ เพิ่มอีกเพิ่ม 2.25 แล้วเมื่อ chain combo สำเร็จก็จะเพิ่มอีก 1.5 เท่า แต่จะ boost พลังโจมตีการ chain combo เมื่อมีเลือดสูงกว่า 70% สูงกว่า 70% หรือต่ำกว่า 30% ซึ่งหมายความว่าถ้ามีเลือดอยู่ระหว่าง 60 ถึง 40% จะไม่ boost การ chain combo นะครับ เพราะไอ้เจ้านี่คือต้องมีเลือดสูงสุดหรือเลือดต่ำสุดเท่านั้นถึงจะ chain combo ได้ ส่วน skill โจมตีครับคือ จะมาหนึ่งนะจะเปลี่ยนสล็อตครับของสายซาลิโบทั้งหมดทั้งทีมเลย ให้กลายเป็นสล็อตที่ได้เปรียบครับ สมมุติสีเขียวก็จะเปลี่ยนสล็อตเป็นสีเขียวตามสีเลย แล้วก็จะลดพลังป้องกันของศัตรูลงครับ1 turn แล้วก็จะ buff การตีเจาะเกราะให้กับทีมเราครับเพิ่มพลังโจมตีไปอีก 1.75 เท่า เป็นเวลา 1 turn ดีมากๆเลยนะสำหรับสายซาลิโบ ใครที่จัดทีมของสายซาลิโบเลยแหละ ก็ควรจะเอาไอ้เจ้านี่เลยนะ ไปใส่ในทีมเพราะมันเจ๋งมากๆเลย หรือถ้ามี ตัวละครที่เป็นสาย ซาลิโบเนี่ยเยอะก็เอาไอ้เจ้าเนี่ยไปเป็นกับกัปตันก็ได้ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะ ต่อไปก็เป็นคิซารุครับ ซึ่งไอ้เจ้านี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยพอๆกับ S เลยที่ผมไม่แนะนำให้แลกเป็นตัวแรกๆ เพราะมันใช้ skill ยากและแถมก็ไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่มี S กับคิซารุนี่แหละครับที่ผมไม่แนะนำเลยนะ skill กัปตันครับคือเมื่อเริ่ม turn มาจะลดเวลา cooldown ของ skill ลง1 turn และจะเพิ่มพลังโจมตีของสายสีเขียว สีเหลือง สีม่วง 2.25 เท่า แล้วก็จะเพิ่มการ chain combo ไปอีก 1.5 เท่านะครับ ประมาณนี้เลยนะ ผมสรุปง่ายๆเลย แล้วก็ skill โจมตีครับ คือจะลดเลือดของศัตรูไป 20%แล้วจะ boost พลังโจมตีครับไปอีก 1.75 เท่า เป็นเวลา 3 turn ถือว่าดีอยู่นะ skill โจมตีอ่ะ แล้วก็จะลดเวลา cooldown ของ skill ของกัปตันนะ เป็นเวลา 1 turn ก็ประมาณว่าจะเปลี่ยนสล็อตไม่ใช่ดิจะโจมตีศัตรู boost พลังโจมตีแล้วก็ทำให้กัปตันใช้ skill ได้ง่ายยิ่งขึ้น แต่ผมว่ามันก็ยังธรรมดาอยู่แหละ ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะใน Treasure Map โอเค ตัวต่อไปคือลูฟี่เกียร์4ครับ ซึ่งไอ้เจ้าเนี่ยที่ผมแนะนำเลยเพราะมันเก่งจัดๆ skill กัปตันครับคือลด damage ที่ได้รับลงครับ 4%ถือว่าเราจะถึกขึ้นเลยนะ 4%และจะเพิ่มพลังโจมตีครับสาย Free Spirit หรือเป็นรูปธง กับสาย Power Home ครับ หรือเป็นรูปที่เป็นรูปเบ่งกล้ามนั่นเอง เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะ เพิ่มขึ้น 2 เท่าครับ เพิ่มขึ้น 2 เท่า แต่ถ้าคุณกด perfect perfect ได้ต่อเนื่อง 4 ครั้งนะ ถ้ากด perfect ได้ต่อเนื่อง 4 ครั้ง ครั้งที่ 5 ครับ จะ boost พลังโจมตีไป 4 เท่าเลยนะ ซึ่งหมายความว่า ไอ้เจ้านี่ถ้ากด perfect ครบ 4 ครั้ง จะ boost พลังโจมตีทั้งหมดเลยนะ 6 เท่านะครับ 6 เท่าเนี่ยโคตรจะเยอะเลย ผมไม่เคยเจอตัวไหนที่ boost พลังโจมตีได้เยอะขนาดนี้เลยนะ ถือว่าถ้ากด perfect ได้ต่อเนื่องเนี่ยไอ้เจ้านี่จะเก่งมากๆเลยนะครับ ส่วน skill โจมตีครับคือ สลับเปลี่ยนสล็อตทั้งหมดเลยนะแบบ random นะ ไม่รู้ว่าจะสลับเปลี่ยนเป็นดีหรือไม่ดีแต่มันจะสลับเปลี่ยนเป็น random ไปเลย แล้วก็จะโจมตีใส่ศัตรู1ตัวด้วย damage 300 เท่าของ damage ของลูฟี่เลยนะ 300 เท่านะครับ พลังโจมตีโคตรจะแรงเลยประมาณ 4-5 แสนได้นะ แล้วก็จะ boost buff พลังโจมตีให้กับทีมครับ คือ buff พลังโจมตีนั่นแหละ ผมจะไม่อธิบายเพิ่มแล้วกันคือแค่ buff พลังโจมตีให้กับทีมครับ1 turn ก็คือ สับเปลี่ยนสล็อตแล้วก็โจมตีศัตรูที่โคตรจะแรงแล้วก็ buff พลังโจมตีครับ สรุปง่ายๆเลยนะ ดีครับลูฟี่เกียร์4ควรจะมีนะสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ได้ หรือผู้เล่นที่เก่าแต่พอจะมีทีมแบบ พวก Free Spirit หรือพวกPower Home เนี่ยควรจะเอาลูฟี่ไปนะ เก่งครับลูฟี่ ตัวต่อไปตัวอะไรมาดูก่อนอ๋อแจ็คครับ แจ็คพันล้านครับ แจ็คผู้ที่คิดว่านึกจะเก่งครับ แต่ก็ไม่ได้เก่งเลยครับในการ์ตูนนะ <laughs> โอเคแจ็คครับ skill กัปตันครับคือ เพิ่มพลังโจมตีของสาย Power Home อีกแล้ว สาย Power Home คือสายกล้าม ทั้งหมด 7 2.75 เท่าครับ แล้วจะลด damage ที่ได้รับครับ ลด damage ที่ได้รับเลยนะ 20%ถือว่าเป็นหัวหน้าหรือเป็นกัปตันที่ทำให้ถึกทั้งทีมเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะ แล้วก็ skill โจมตีครับ คือจะล้าง buff พลังป้องกันของศัตรู ออก2 turn เลยนะ สมมุติศัตรู buff พลังป้องกันไป1 turn แจ็คก็จะลบไปเลย หายไปเลยพลังป้องกันของศัตรู และจะโจมตีแบบทะลุเกราะนะ โจมตีแบบทะลุเกราะ damage อยู่ที่ 300,000 ถึง 2 ล้านเลยนะ ยิ่งศัตรูมีเยอะก็ยิ่งโจมตีแรงนะครับ 300,000 ถึง 2 ล้านเลยนะ2 ล้านเลยนะ แถมแบบไม่ติดเกราะแบบทะลุเกราะเลยนะแจ็ค เป็นตัวหนึ่งๆเลยนะที่ค่อนข้างดี แต่ผมก็ยังไม่แนะนำให้แลกเป็นตัวแรกอยู่ดี เพราะผู้เล่นใหม่ควรจะมีตัวที่เป็นกัปตันที่ดีกว่านี้ แต่ไอ้เจ้าแจ็คเนี่ยเป็นตัวที่ทำ damage ค่อนข้างดีนะ แต่ก็เอาไว้เป็นกลางๆแล้วกันเมื่อคุณมีทีมที่ดีแล้วค่อยไปแลกแจ็คมาครับ ตัวต่อไปเป็นคาเวนดิสครับ หรือเจ้ากระหล่ำปีของลูฟี่นั่นแหละ <laughs> โอเค แล้วก็ skill โจมตีเอ้ย skill กัปตัน ชักเพียแล้วพูดนานๆ skill กัปตันครับ คือเพิ่มพลังโจมตีของสายเดเวน 2.5 เท่าครับ และเพิ่มอัตราการ heal 2 เท่าของค่า RCV นะ คือจะ heal แรงขึ้นนะนั่นแหละ แล้วเมื่อเรากด combo แบบไม่แตก chain เลยนะ จะเพิ่มพลังโจมตีไปอีก 1.5 เท่านะครับ ไอ้เจ้านี่เป็นตัวละครสายเดเวนที่ควรจัดทีมของมันให้อยู่สายเดเวนดีมากๆเลยนะ ถ้าคุณมีทีมสายเดเวนควรเอาไอ้นี่เลยตัวแรกไปใส่ในทีม หรือเอามันเป็นกัปตันก็ได้นะ และลูกน้องสายเดเวนทั้งทีมเนี่ยเก่งนะครับไอ้เจ้าเนี่ยเป็นสายเดเวนที่เก่งมากๆ แล้วก็ skill โจมตีครับคือ ล้าง buff ทั้งหมด อันนี้คือล้าง buff ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็จะ heal ให้กับทีมเราอีก 1,224 ครับ แล้วก็จะ boost พลังโจมตีแก่สายเดเวนอีก 1 turn ถือว่าดีนะทั้ง heal ทั้ง boost พลังโจมตีทั้งล้าง buff เป็นตัวละครที่ดีนะครับใครเล่นสายเดเวนอยู่ควรไอ้เจ้านี่ควรจะเอาไอ้เจ้านี่เลย ต่อไปครับ ตาไอ้หนวดขาวจะตาเหี่ยวแล้วหนวดขาวครับ ตะปูหนวดขาวเนี่ยค่อนข้างจะเก่งนะแถมเป็นผู้นำที่ผมว่าสารพัดประโยชน์มากๆเลยนะ skill กัปตันครับคือเพิ่มพลังโจมตี 1.35 เท่า แต่เมื่อเลือดเหลือน้อยครับต้องเลือดเหลือน้อยนะจะเพิ่มพลังโจมตีสูงสุดถึง 3.25 เท่านะครับ แค่นี้เลย skill กัปตันคือเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดทุกตัวทุกสายทุก skill ทุกอะไรเลย คือถ้าเอาปู่หนวดขาวขึ้นเป็นหัวหน้าทีมนะ สามารถใส่ตัวละครทุกตัวได้เลยนะครับ ไม่แบ่งแยกสีไม่แบ่งแยกสาย ซึ่งเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่มากๆเลยนะ แต่ที่ผมบอกว่าเอามีฮอคหรือเอาลูฟี่เพราะมันเก่ง แต่ไอ้เจ้าเนี่ย มันค่อนข้างจะสารพัดประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่ในระดับหนึ่งคือสามารถใส่ตัวละครได้ทุกตัวละครลงในทีมของหนวดขาวเลยนะครับ แต่ต้องเลือดเหลือน้อยนะถึงจะเก่งขึ้น ส่วน skill โจมตีครับคือโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมด โดยการใช้ damage ของสาย INT คูณไป 100 เท่าครับ แล้วเมื่อศัตรูเอาใส่ debuff ให้กับทีมเราหนวดขาวพอใช้ skill ปุ๊บถ้ามี debuff อยู่ จะเพิ่มพลังโจมตีให้ทั้งหมดครับอีก 2.25 เท่าเป็นเวลา 1 turn คือเมื่อมี debuff หนวดขาวจะใช้ skill ได้ perfect ยิ่งขึ้น คือจะ boost พลังโจมตีด้วย เป็นตัวที่ผมว่าเอาเก็บไว้เป็นตัวกลางๆ หรือจะซื้อตัวแรกก็ได้นะ เพราะมันมี skill ที่ใส่ให้กับตัวอะไรก็ได้ เป็นกัปตันให้กับตัวอะไรก็ได้ มันก็ค่อนข้างจะดีอยู่นะ แต่ก็ต้องเลือดน้อยๆนะ ถึงจะเก่งขึ้นผมเลยไม่พูดตอนที่ว่าแนะนำ2ตัวแรกนั่นแหละ แต่ก็ถือว่าดีอยู่นะหนวดขาวเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะ ต่อไปครับคล็อกคไดตัวนี้ผมไม่แนะนำให้แลกตัวแรกเลยนะ เพราะ skill มันค่อนข้างจะแปลก และใช้ยากอยู่นะ skill กัปตันครับ คือ boost พลังโจมตีของสายสีแดงเขียวม่วงครับ 2.2 เท่า แต่ถ้าไอ้เจ้าคอกไดเนี่ยเป็นกัปตันติดละติดกับคันละ เมื่อไอ้เจ้าคอกไดเนี่ยเป็นกัปตันนะ จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวมันเองเลยนะ 4 เท่าครับ สรุปครับเพิ่มพลังโจมตีให้กับลูกน้อง 2.5 เท่า แต่เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวมันเองอ่ะ4 เท่า ซึ่งตัวมันเองอ่ะจะตีแรงมากๆกว่าลูกน้องอีก ส่วน skill โจมตีครับ skill โจมตีนี่คือจะสร้าง damage สร้าง damage แบบ double ให้กับศัตรู1ตัว แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับอ๋อไม่ใช่สิ คือเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมครับ1 turn และจะสวิตตัวครับสวิตตัวคือในกรณีที่ไอ้เจ้าคอกไดเนี่ยเป็นลูกน้องนะ สมมุติคอกไดเป็นลูกน้องแล้วหนวดขาวเป็นกัปตันนะพอใช้ท่าไม้ตายของไอ้เจ้าคอกไดเนี่ยมันจะเปลี่ยนตัวเองครับเอาตัวมันเองเนี่ย ไปขึ้นเป็นกัปตันและหนวดขาวเป็นลูกเรือแทนครับเป็นเวลา1 turn เลยนะแล้วก็จะ buff พลังโจมตีให้กับตัวมันเองด้วยถือว่าค่อนข้างจะแปลกนะเป็นการสลับกัปตันนั่นเองก็มันเป็นตัวที่ skill ค่อนข้างจะแปลกดีเหมือนกันแต่มันก็ผู้เล่นใหม่ก็อาจจะเล่นยากเพราะเอาแบบพื้นๆไปก่อนดีกว่าเอาแบบสลับเปลี่ยนกัปตันผมว่ามันจะมึนหัวซะมากกว่านะ <laughs> โอเคนี่แหละครับทั้งหมด11ตัวเลยโอเคเดี๋ยวผมไปสรุปกันอีกทีนะว่าควรจะซื้อตัวไหนก่อนตัวไหนหลัง สรุปนะครับทั้ง11ตัวเนี้ยผมแนะนำนะ ก็เหมือนเดิมเลยคือหนวดไอเจ้ามีฮอค มีฮอคกับลูฟี่ครับที่ผมแนะนำเป็น2ตัวแรกเพราะ skill มันเล่นง่ายและแถมดีมากๆเลยส่วนหนวดขาวเนี่ยก็แลกเป็นตัวแรกๆได้นะแต่มันก็ผมว่ามันจะเก่งสู้มีฮอคกับตาเหี่ยวไม่ได้อยู่ดีแหละแต่มันก็ skill มันใช้ง่ายดีส่วนถ้าใครมีทีมสายเดเวนนะครับแลกคาเบนดิสเลยส่วนใครมีทีมสายซาริโบ ซาโบเลยครับมีทีมสายซาริโบแลกซาโบเลยมันจะโบโบเยอะเหลือเกินแนะนำเลยนะครับส่วนไอ้เจ้าบิ๊กมัมกับแจ็คเนี่ยเอาไว้กลางๆนะแล้วค่อยแลก หรือคุณมีทีมที่ดีแล้วมีกัปตัน6ดาวที่แหลมแล้วแนะนำเลยนะ ไอ้เจ้าบิ๊กมัมครับหรือแจ็คเลยถ้าคุณมีทีมที่ดีแล้วส่วนตัวอื่นๆนะเอาไว้แลกหลังจากที่ผมตัวที่ผมแนะนำไปแล้วก็ได้แล้วก็มีอย่างหนึ่ง ที่เป็นปัญหาเลยคือช่องเต็มใช่ไหมครับผมว่าหลายหลายคนแหละช่องเต็มพี่ช่องเต็มทำไงช่องเต็มนะผมแนะนำเลยเข้ามาที่ร้านกาชาครับแล้วตรงนี้เลยที่ผมวงๆเนี่ยเห็นไหมไอ้เจ้ามันชื่ออะไรมอร์แกนหรือเปล่านะไอ้เจ้าเนี่ยไอ้คนติดกล่องเนี่ยกดเข้าไปเลยครับ มันจะเป็นการเพิ่มสล็อตให้ครับหรือเพิ่มช่องเสียผลสายรุ้งครับ1อันหรือเพชรเนี่ยหนึ่งอันต่อช่องครับเพิ่มไป5ช่องซึ่งตอนนี้ช่องเก็บตัวละครผมแหละมีตั้ง730ช่องเนี่ยเพราะผมเพิ่มไปเยอะแล้ว ก็โอเคประมาณนั้นแหละคลิปรีวิวตัวละคร Treasure Map ครั้งนี้ซึ่งก็มาตัดสินใจเอาเองนะครับว่าจะแลกตัวอะไรบ้างผมก็รีวิวและถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับลิงก์โหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ